วันนี้เรามาอัปเดตข่าวความรักกันหน่อยดีกว่าไม่ว่าโลกจะหมุนไปยังไงความรักของเราก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาอ่าฮะ
จัดไป เดี๋ยวนะไม่ใช่เรื่องตัวเองไม่ใช่เรื่องตัวเองไม่ต้องเคลิ้มขนาดนั้น
เอาเราก็แบบว่ามีลุ้นมีลุ้นบ้างอะไรแบบนี้จะพาไปดูคู่นี้คุณผู้ชมค่ะตูมตามยุทธนากับน้องแนทอนิพร่
อ๋อ นี
คู่นี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่แน่ใจมีลุ้นหรือเปล่าถ้าจำกันได้นะคะสองคนนี้คุ้นๆไหมเขาเคยเป็นคู่ขวัญกันมาก่อนนะคะในละครเรื่องรัก10ล้อรอ10โมงของช่องวัน31ของเราเนี่ยแหละหลายคนอดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะกำลังปิ๊งรักกันอยู่หรือเปล่าเพราะเห็นว่าไปออกกำลังกายด้วยกันต่างๆนานาลงโมเมนต์ชวนจิ้นอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
ครับ จริงนะคือหลายคนเนี่ยคือจริงๆเขาจับคู่มาตั้งแต่ตอนรัก10ล้อรอ10โมงแล้วใช่ไหมฮะแต่ทีนี้พอมาดูใน
บิวบิว
IG เนี่ยมันเป็นภาพอย่างเงี้ยคุณผู้ชมฮะลองดูอ่ะดูถอดเสื้อทำไมล่ะ <laughs> อ๋อออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
เหรอฮะ
บ้านเรามันร้อน
อ๋อเข้าใจทำไม คือหลายคนเห็นภาพอย่างนี้ก็อยากรู้แล้วว่าแล้วยังไงกันแน่เราก็เลยไป จับทั้งคู่ฮะพูดคุยเลยฮะ
จับตัวมาเลยเหรอ
จับตัวมาเลยรีดความจริงฮะตกลงแล้วคู่จริงหรือคู่จิ้นทีนี้ก่อนจะมาดูสัมภาษณ์คุณผู้ชมฮะผมบอกคร่าวๆก่อนว่าตั้งหน้าตั้งตาดูให้ดีนะฮะอยากให้ช่วยกันจับพิรุธเอ้ยไม่ใช่อยากให้ดูสีหน้าแววตา อยากให้ดูดีๆว่าคู่เนี่ยเขามีสัญญาณเขามีทรายอะไรบางอย่างต่อกันหรือเปล่าพร้อมนะฮะไปดูครับ
อ้าวเป็นแฟนกันไม่รู้เหรอครับ
เออ เอานี่เราทำขนาดนี้คนยังไม่รู้เหรอเศร้า
ทำไมคนเขาไม่เก็ตเหรอ
เอาไงดี
บอกความจริงไป
พี่อย่าบอกผู้หญิงบอกมันดูไม่ดีพี่บอกไปเลยเออเรามันแมนหน่อย
ใช่ครับเราเป็นแฟนกันเราเป็นแฟนกัน ได้ปะวะไม่น่าได้นะ <laughs> จะบ้าเหรอก็เป็นพี่น้องกันนี่แหละเขาเรียกว่าเป็นคนสนิทดีกว่า
อืม เราพูดจาติดอ่างนะ
<laughs> กินลูกอมไปแล้วมันแบบมันพูดยากมันไม่ได้อยู่ในสถานะนั้นๆแต่มันเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ได้มีการปิดบังหรือว่าอะไรต่อกันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปรึกษากันได้ทุกเรื่องดูแลกันได้พี่น้อง
เอาเหรอ
ใช่ไหม
ครับผม
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพี่เขาเป็นคนแบบน่ารักแล้วเขาแบบเขาทำอะไรหลายๆอย่างที่เราแบบที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำด้วยเราก็เลยแบบเกาะติดพี่เขามากไปจนทำให้แบบสาวๆในสังกัดพี่เขาก็เข้าใจผิดว่าหนูแบบเป็นแฟนพี่เขาแก้ข่าวนะคะก็คือเป็นแค่พี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สาวๆคนไหนที่ยังจีบพี่ตามอยู่ก็จีบเถอะเพราะว่าพี่ตามอ่ะเขาเหงามากแล้วเขาก็คงอยากมีแฟนแล้วก็น้องมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรอย่างงี้อีกต่อไปแล้ว
เอ้ามาทำไมมาเวนี้อ่ะสำคัญเหมือนเดิม
เอาเหรอ
อะเจ๊ะจ๊ะแอะยังไง
มันเหมือนเป็น moment ที่แบบว่าเอ้ยใช่แน่ๆอ้าวไม่ใช่เอ้ยใช่แน่ๆอ้าวไม่ใช่อ้าวยังไง
เฮ้ยจะ หยอกเย้า
คือถ้าดูสายตากับคำพูดมันก็ดูจะย้อนแย้งกันอยู่นะคะเอาเป็นว่าจับตาดูกันต่อไปแล้วกันเพราะว่าเตยเชื่อว่าความลับไม่มีในโลกถ้าเธอมีอะไรในกอไผ่ฉันจะต้องรู้อย่างแน่นอน
อ่าฮะ อุ้ย ฮะ อันนี้ข่าวตูมตามหรือโคนันฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหนูใจเย็นหายใจ แม่แต่คุณผู้ชมฮะต้องบอกจริงๆว่าช่วงนี้เนี่ยนอกจากข่าวคราวโควิดแล้วนะ ความรักในวงการบันเทิงเนี่ยก็มีหลายคู่ที่แบบว่าเอ๊ะยังไงกันแน่
ค่ะ
คนอย่างเราเป็นแฟนคลับอะเนาะเราก็อยากรู้ใช่ไหมอีกหนึ่งคู่ครับ
อืม
อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วค่อนข้างชัดเจน เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับพี่เสนาหอยเคยเปิดใจกับเรามาแล้วว่าเขาอ่ะกำลังศึกษาดูใจกับสาวนอกวงการคนหนึ่งชื่อว่าน้องเค้กส้ม
In love
อายุห่าง 25 ปีคู่นี้หลายคนก็จับตาดูเลยเพราะว่าหลายคนเชียร์ความรักพี่หอยมานานมาก
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยล่าสุดฮะพี่หอยพาน้องเค้กส้มออกงานอีเวนต์ด้วยหลายคนแซวเลยถูกต้องเปิดตัวปะเนี่ยอะไรแบบนี้นะฮะเราก็ไปรู้มาอีกว่าพี่หอยเนี่ยเขาทำฟาร์มใช่ไหมทำฟาร์มผักใช่ไหมน้องเค้กส้มก็เป็นคนคอยดูแลการตลาดให้
เฮ้ยเปิดตัว ค่ะ อืม
คอยดูแลการเงินให้ ดูแลชีวิตส่วนตัวให้อ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ฮะไปเจอพี่หอยมาจับตัวมาอีกแล้ว พี่หอยครับอัปเดตหน่อยตอนนี้เป็นแฟนได้ยัง
อืม
ถ้าเรียกตอนนี้จริงๆแฟนได้เต็มปาก
ก็เรียกแฟนได้ฮะแฟนคนที่สนิทที่สุดในวงการน้องส้มก็เข้ามาช่วยดูให้ด้วย จริง ๆเขาก็เป็น marketing กับวินฟาร์มอยู่แล้ว ก็ดูเกือบทั้งชีวิตนะฮะผม ก็ดีฮะไม่เคยให้สาวๆคนไหนมาได้ยุ่งเกี่ยวกับการทำงานของผม ไม่นึกว่าจะมีคนดูแลเราได้ขนาดนี้เอาตรงๆนะฮะผมเป็นคนชอบเบิกเงินทีแบบเยอะเหมือนกันเขาให้ผมเบิกทีละพันคือสมมติเบิกสัก10,000แล้วผมเป็นคนที่ลืมอ่ะแล้วเงินตรงนี้จะใช้วันเดียวแล้วหายเขาก็ดูแลแม่เราด้วยนะเขาก็รับนิสัยเราได้นะเขาก็บอกเออก็โอเค แต่ห่วงนะอะไรก็ว่ากันไป ผมบอกเขาว่าการแต่งงานเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะคิดกันนะ คือเราอยากจะมีความสุขด้วยกันไปตลอดมากกว่ากับการที่พอแต่งปั๊บแล้วต้องเลิกคุยกับเขาไว้แล้วก่อนหน้านี้ว่าเป็นอย่างนี้ดีไหมเราอยู่ด้วยกันแล้วเจอกันแล้วก็มีความสุขก็โอเคแล้ว
ก็เป็นการเปิดใจของพี่หอยนะคะ จริงๆเลยต้องบอกว่าหลายคนน่าจะดีใจกับพี่หอยที่มีความรักที่เรียกได้เต็มปากว่าเป็น
ครับ อืม
relationship ที่ซีเรียสสักทีหนึ่งนะคะเอาเป็นว่าขอให้มีความสุขกันมากๆ
ครับ
แล้วก็เรื่องแบบนี้คือคู่ใครคู่มันเนี่ยอาจจะอยากแต่งงานหรือไม่อยากแต่งงานก็แล้วแต่ถ้าเรามีความสุข
อ่าฮะ แต่เชื่อว่าพี่หอยนี่มีความสุขจริงนะ เสียงให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้คือยิ้มแย้มจริงๆนะ
แววตาออก
เออยินดีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ